ทางด้านผู้บัญชาการทหารบกนะคะก็ได้สั่งให้จับตาดูการแสดงความเห็นทางการเมืองนะคะถึงแม้ว่าจะปรับทัศนคติไปแล้วก็ตามค่ะ พลเอกอุดมเดช สีตบุตรผู้บัญชาการทหารบกได้เปิดเผยว่ากรณีที่มีแกนนำบางกลุ่มยังแสดงความคิดเห็นทางการเมืองอย่างต่อเนื่องแม้จะเชิญไปทำความเข้าใจและปรับทัศนคติไปแล้วก็ตามว่าแต่ยังมีบางส่วนนะคะที่ยังไม่เข้าใจค่ะจึงต้องพยายามที่จะทำความเข้าใจให้มากยิ่งขึ้นซึ่งได้มอบหมายให้พลโทกัมปนาท รุดดิษฐ์แม่ทัพภาคที่หนึ่งในฐานะผู้บัญชาการกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยไปตรวจสอบและดำเนินการต่อไปสำหรับการเชิญผู้ช่วยทูตทหารต่างประเทศกว่า ยี่สิบห้า ประเทศรับฟังสถานการณ์ผู้บัญชาการทหารบกก็ยอมรับว่ามีหลายประเทศไม่เข้าใจประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ดังนั้นต้องทำความเข้าใจว่าคนไทยรักและเทิดทูนพระมหากษัตริย์จำเป็นที่จะต้องปกป้องสถาบัน ส่วนการดูแลความสงบเรียบร้อยยืนยันว่าทุกขั้นตอนทำอย่างระมัดระวังไม่มีการละเมิดสิทธิมนุษยชนค่ะ ทางด้านความเคลื่อนไหวคดีนายกฤษบุตรดีจีนเผยแพร่แถลงการสำนักพระราชวังปลอมซึ่งถูกฝากขังไปเมื่อต้นสัปดาห์แต่ยังไม่ได้รับการประกันตัวเนื่องจากติดปัญหาด้านเอกสารและเงินประกันล่าสุดนายสุภวัฒน์ทักษิณทนายความได้นำหลักทรัพย์จำนวน สี่แสน บาทมายื่นต่อศาลทหารแล้วรอเพียงคำสั่งศาลเท่านั้นค่ะ